ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel ช่องนี้มีแต่เพื่อน กรุณาดูคลิปให้จบนะครับ สามารถส่งภาพประเมินราคาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี สยาม เอฟ ซี ห้าห้าห้า แอท แปดศูนย์หนึ่ง เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ อาร์ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมข้อมูลกันได้เลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ Siam Channel นี้ครับ Welcome to Siam Channel my friend นะครับก็ขออนุญาตทักทายเพื่อนๆนะครับต่างชาติสักนิดหนึ่งกันแล้วกันเนื่องจากเรามี เอฟ ซี นะครับทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับที่ชม Siam Channel นะครับหลายๆประเทศนะครับที่ดูเราอยู่นะครับทุกคนครับสำหรับนะครับใครที่มีเหรียญในคลิปวิดีโอนี้นะครับทางผมเนี่ยนะครับ Siam Channel นะครับยินดีที่จะรับซื้อในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเราซื้อมาสองเหรียญนี้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับเฉลี่ยแล้วก็โดนเหรียญละห้าร้อยบาทนั่นเองครับทุกคนครับดูก่อนใช้นะเพื่อนๆนะนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับยังไงก็นะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนี่นะครับถ้าต้องการขายได้จริงเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องดูข้อมูลรายละเอียดของเหรียญให้ดีก่อนที่จะส่งประเมินราคาครับแน่นอนครับหลายคนนั้นยังไม่มีความเชื่อมั่นว่าตลาดนักสะสมนั้นขายได้จริงหรือเปล่าบางคนนั้นขนเหรียญมานับหมื่นนับแสนเหรียญมาหา Siam Channel นะครับแต่ปรากฏว่าได้ตังค์กลับไปทุกรายนะครับขอให้นะครับเหรียญที่คุณเอามาขายนั้นคือเหรียญที่เรารับซื้อนั่นเองครับแน่นอนครับถ้าสมมติว่าเพื่อนๆต้องการที่จะประเมินราคานั้น Siam Channel ก็มีช่องทางติดต่อให้ชัดเจนนะครับก่อนเข้ารายการก็จะมีคลิปวิดีโอนะครับในเรื่องของรายละเอียดในการนะครับติดต่อขายให้เรานั่นเองครับเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องรู้รายละเอียดครับบางคนนั้นอยากจะรู้ว่าเหรียญห้าสิบสตางค์เหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตอนนี้ซื้ออะไรกันบ้างเอากันแบบง่ายๆนะครับแต่ก็ขายได้เลยนี่นะครับเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนแค่พลิกหลังกลับมาและเพื่อนๆสังเกตง่ายๆเลยนะครับขอแค่เพื่อนๆสังเกตบริเวณนี้ก็พอแล้วนะครับไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนครับขอให้เป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และก็ สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับก็มีราคาประเมินจาก Siam Channel ทันทีขณะเดียวกันนะครับถ้าเจอปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นเหรียญเดียวก็มีราคาสูงแต่ถ้าเป็นปี สามสิบสี่ เนี่ยยังไงขอสัก สิบ ยี่สิบ สามสิบ เหรียญหน่อยแล้วกันนะครับถ้าเหรียญสองเหรียญอาจจะยังไม่คุ้มค่าส่งนั่นเองครับมาต่อที่อีกหนึ่งเหรียญนะครับที่เพื่อนๆนั้นนะครับต้องบอกว่านะครับโอ้โหสับสนอนหม่านกันมากเลยนะครับจำผิดจำถูกนะครับโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ที่มีอายุมากแล้วเนี่ยนะครับเวลาลูกบรรยายเนี่ยคุณแม่อาจจะฟังแบบนะครับกะจะจำไว้นะฮะแต่พอจบคลิปแล้วก็ลืมทุกทีเลยนะครับในส่วนของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับที่ทางเรารับซื้อนะครับดูกันแค่พศนะครับแต่ราคานั้นยังไม่ได้แพงคุณแม่คุณพ่ออาจจำสับสนนะครับพลิกหลังกลับมาครับเป็นปีนี้เลยครับปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบ ครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับที่มีราคาสูงคือนะครับห้าสิบสตางค์นะคุณแม่นะนี่ครับไม่ใช่ยี่สิบห้าสตางค์แต่อย่างใดนะครับยี่สิบห้าสตางค์ราคายังไม่แพงครับแต่ก็ดีกว่าเอาไปใช้เราก็ให้ สิบถึงยี่สิบ บาทนะครับซึ่งสวยหน่อยก็ยี่สิบใหม่ๆหน่อยยี่สิบห้านะฮะต่อเหรียญนะครับขึ้นอยู่ว่าเหรียญของคุณนั้นจะมีสภาพสวยแค่ไหนความคมชัดนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นในการประเมินราคาจากทางช่องของเรานะครับเพื่อนๆครับในส่วนของยี่สิบห้าสตางค์นะครับปีสามสิบไม่ใช่ราคาเป็นหมื่นนะฮะแต่ถ้าเป็นปีสามสิบที่เป็นห้าสิบสตางค์แบบนี้นะครับแบบนี้สิครับถึงเรียกว่าแพงนะครับอย่าจำสับสนนะหลายคนส่งเหรียญห้าสิบสตางค์ปีสี่สี่สี่สองเข้ามาเยอะมากเลยต้องบอกไว้เลยนะครับห้าสิบสตางค์ปีสี่สี่สี่สองไม่ได้ซื้อนะครับที่ซื้อคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์นะครับอย่าสับสนโอลหม่านนะครับขออนุญาตแนะนำแล้วก็บอกกล่าวกันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องของเหรียญนะครับต่ออีกเหรียญวาระเล็กๆน้อยๆนะฮะที่ดีกว่าเอาไปใช้นะครับนำมาแลกที่นี่นะฮะได้มูลค่าหลายเท่าตัวนะครับคือเหรียญที่เป็นในหลวงรัชกาลที่สามแบบนี้ครับผมนะครับถ้าสมมติทุกคนมีแบบนี้เยอะๆหรือมีเป็นถุงนั้นเรารับให้ทันทีครับนั่นคือเหรียญสิบบาทสองสีวาระออมสินนั่นเองครับทุกคนครับครบนะครับอ่านี่ฮะแบบนี้นะครับธนาคารออมสินแบบนี้ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนหัวตรงหัวกลับไม่ว่ากันนะครับเรารับซื้อให้นะครับแต่ราคานั้นไม่ได้แพงแต่อย่างใดหลายคนดูข้อมูลมาบอกเป็นแสนเป็นล้านจริงหรือเปล่าก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งไม่เป็นเรื่องจริงแต่อย่างใดครับในส่วนของออมสินรุ่นนี้นะครับอย่าสับสนนะครับอย่าตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเด็ดขาดถ้าดู Siam Channel นะครับถ้าเกิดเป็นเหรียญธรรมดาล่ะเหรียญธรรมดานะครับเอาง่ายๆแค่พศเนี่ยทาง Siam Channel ตอนนี้ซื้อพศอะไรบ้างนะครับพลิกหลังกลับมาเลยครับทุกท่านครับถ้าเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับซื้อเลยนะครับซื้อสูงสุดอยู่ที่เหรียญละ หนึ่งพันสามร้อย ครับ หนึ่งพันสามร้อย นั้นต้องมีความโดดเด่นสวยงามเป็นกรณีพิเศษมีเปล่งรัศมีแดงจ้านะครับดูแล้วสะดุดตานะครับถึงจะได้ หนึ่งพันสามร้อย ไม่ใช่ว่าสภาพผ่านงานใช้จะได้ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเราสตาร์ทกันที่ หกสิบ บาทขึ้นไปนะครับในส่วนของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญสิบบาทสองสีแบบนี้ผลิตออกมา เก้าแสน กว่าเหรียญเกือบล้านเหรียญนะฮะถือว่าไม่น้อยราคานั้นไม่ได้แรงถึงขนาดว่าต้องมีราคา หนึ่งพันสามร้อย ทุกเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นฟังการบรรยายสักนิดหนึ่งแล้วคุณจะเข้าใจในเรื่องของตลาดมากขึ้นนั่นเองครับนี่คือเกร็ดความรู้ดีๆที่เรานำมาฝากครับมาดูสองเหรียญนี้นะฮะทำไมซื้อมาในราคา หนึ่งพัน ได้อย่างไรนะครับทุกคนครับผมจะไล่เรียงแต่เหรียญแรกเลย เหรียญแรกนี้นะครับเป็นเหรียญนะฮะเนื้อทองเหลืองนะครับด้านหน้าเป็นภาพพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้าเป็นเหรียญรุ่นเก่านั่นเองครับตั้งแต่สมัยพระองค์ท่านนี้นะครับนะฮะครองราชย์ขึ้นมานะครับก็ยังไม่มากมายตอนนั้นนะครับภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านยังดูหนุ่มดูแน่นอยู่เลยนะครับซึ่งมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้าครับเป็นเนื้อทองเหลืองครับสิ่งที่ผมจะพูดถึงคือเหรียญที่เป็นด้านหลังแบบนี้ครับ ด้านหลังแบบนี้เขาเรียกกันง่ายๆเลยนะครับว่าเหรียญยี่สิบสตางค์ตราแผ่นดินนั่นเองในปี สองพันห้าร้อย นั่นเองครับหลายคนไปหาตรงนี้ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าไปชี้ลงตรงกลางเมื่อไหร่เหรียญนี้มีราคาหลักหมื่นขึ้นแน่นอนนะครับถ้าสมมติว่าใครมีสภาพสวยๆก็ส่งมาประเมินราคาเลยเลยสภาพเก่าๆก็ไม่ว่ากันแต่อย่ามีปัญหาในบริเวณนี้ก็คือเข็มต้องเห็นลงตรงกลางแต่ถ้าลงตรงหางแบบนี้ Siam Channel ทำไมรับซื้อนั่นคือเหตุผลที่ทุกคนต้องเข้าใจนะครับว่าตลาดนักสะสมเขาเล่นกันอย่างไรเอาแบบนี้แล้วกันนะครับทุกคนครับผมจะพาทุกคนดูจุดง่ายๆแต่ขายได้จริงที่นี่ครับนะครับเอาแบบสั้นๆง่ายๆครับได้ใจความครับแค่เหรียญของคุณจับแน่นนะฮะอย่าพลิกกลับมาแบบนี้เด็ดขาดอย่าพลิกเหรียญแบบนี้เด็ดขาดนะครับให้คุณพลิกเหรียญแบบนี้ครับนี่ฮะมาด้านข้างแบบนี้ครับปรากฏว่าหน้าและหลังได้หันขึ้นไปทางเดียวกันแบบนี้สิครับถึงได้รับซื้อนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้หันขึ้นไปทางเดียวกันเนี่ยแบบนี้ซื้อหรือเปล่าต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับผลิตออกมานั้นจำนวนมาก Siam Channel ขอข้ามไว้ก่อนแต่ถ้าใครมีแบบเป็นถุงไม่ผ่านงานใช้มีแบบเป็นพันเหรียญผมรับให้นะครับแต่ถ้าสภาพผ่านงานใช้ขออนุญาตเบรกไว้ก่อนเนาะเพื่อนๆเนาะนี่ฮะขอให้ตรงขึ้นแบบนี้ผมซื้อเลยนะครับนี่ฮะง่ายๆแบบนี้นี่คือเพื่อนๆทางบ้านนะครับได้ส่งเข้ามานั่นเองครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับต้องบอกไว้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่เป็นกระแสมากๆเลยหลายคนนั้นอยากเก็บสะสมไว้คือเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบครับเหรียญหนึ่งบาทในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นผลิตออกมาปีแรกนั้นก็คือปีนี้เลยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของในหลวงรัชกาลที่สิบนั้นนะครับนี่ฮะต้องบอกไว้เลยนะครับว่าเป็นเหรียญที่ทรงคุณค่าในด้านของอ่านะครับประวัติศาสตร์ด้วยนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ใครเจอเนื้อทองเหลืองนะครับผมให้ราคาเหรียญละ สองพัน บาทในขณะนี้นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าเป็นเนื้อนิกเกิลแบบนี้ทำไมถึงได้ออกมาทำคลิปเพื่อประกาศอีกจุดหนึ่งที่ผมต้องให้คนรู้จักนะครับทุกคนครับจำให้ขึ้นใจก่อนส่งขายและคุณจะขายได้เหรียญที่มีราคากับไม่มีราคานั้นมันมีความต่างแต่ถ้าใครบอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แบบธรรมดาขายได้เลยนั้นบอกไว้เลยนะครับว่า Siam Channel มีเป็นล้านเหรียญนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปเชื่อครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเหรียญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ของคุณมีลักษณะที่แตกต่างจากเหรียญอื่นคือเป็นแบบนี้ครับนี่สิครับสิ่งที่ขายได้จุดที่ขายได้ให้ท่านสังเกตดูง่ายๆนะครับให้ดูตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นี้นะครับนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบเราเนี่ยแค่หมุนกลับมาแล้วปรากฏว่าภาพพระบรมรูปของพระองค์ท่านเนี่ยได้หันขึ้นไปทางเดียวกันทิศทางเดียวกันเหมือนกับเหรียญกาญจนาภิเษกนั่นเองครับแล้วจะขายได้ในราคาเหรียญละห้าร้อยบาทครับทุกคนครับแบบนี้ครับเหรียญละห้าร้อยนะครับ Siam Channel รับซื้อจากคุณนะครับเหรียญนี้ผมก็ซื้อมาเหมือนกันนะครับหลายคนบอกว่าเป็นเหรียญดัดแปลงหรือเปล่าต้องบอกไว้เลยว่าเหรียญที่มีการผิดพลาดแบบนี้ นะครับไม่ได้เป็นเหรียญดัดแปลงแต่อย่างใดแต่นั้นพบเจอในท้องตลาดนั้นมากมายแต่หลายคนนะครับชื่นชอบในกรณีที่เป็นเหรียญของในหลวงรัชกาลที่สิบด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านแล้วมาเจอเหรียญที่หายากแบบนี้ใครๆก็อยากจะเก็บสะสมครับสองเหรียญนี้นะครับ Siam Channel นะครับขอประกาศรับซื้อในราคา หนึ่งพัน บาทครับทุกคนครับใครมีติดต่อมาขายให้เราได้เลยนะครับผมมีช่องทางติดต่อให้เรียบร้อยโชว์อยู่บนภาพหน้าจอให้ทุกคนนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะครับส่งภาพประเมินราคาถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงแบบนี้จะเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องทำคลิปไม่ต้องบรรยายนะครับแค่หมุนผมก็ดูออกแล้วผมเซียนครับนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าทุกคนครับอยากขายได้จริงต้องดูคลิปให้จบฟังการบรรยายดีๆเอาข้อมูลดีๆไปใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้อยากขอบคุณทีมงาน Siam Channel และ Siam Channel เองครับกดคำว่าขอบคุณใต้คลิปวิดีโอมอบเป็นพิเศษให้เราด้วยนะครับพร้อมกับแชร์คลิปเพื่อเป็นกำลังใจหนึ่งนะครับหนึ่งแชร์ต่อหนึ่งท่านครับขอกราบขอบพระคุณทุกคนครับที่สมัครสมาชิกหน้าช่องเรียบร้อยแล้วจะซื้อก็ได้จะขายผมก็รับซื้อครับ
คลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ